ครับผมยีนนะครับผม ผมมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันมีเสน่ห์นะมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการเดินทาง การท่องเที่ยวอ่ะคือการได้การได้ออกไปหามุมมองใหม่ๆนะครับผมแล้วก็หาสถานที่ใหม่ๆได้เจอชีวิตผู้คนนะครับผมแล้วก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของชุมชนนั้นๆนะครับผมอ่าได้แบบเต็มตาได้แบบมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ส่วนในการท่องเที่ยวของผมนะครับผมจะมีนี่เลยครับผมสกูตเตอร์นะครับ เป็นสกูตเตอร์ขาไถที่สามารถเที่ยวใช้เล่นในสถานที่ต่างๆได้ สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับผมกับการท่องเที่ยวของผมนะครับผมเราจะสนุกคนเดียวไม่ได้มันไม่พอครับทุกคน แต่อยากให้คนอื่นนะเขาได้สนุกไปกับเรานะครับผมอยากได้ไปเยี่ยมนะครับผมได้เจอวิถีผมยังอยากให้ อยากได้ความอยากได้ของผมคืออยากเห็นรอยยิ้มนะครับผมของพวกเขาด้วยนะครับในแต่ละที่ที่เราได้ไปนะครับผมแล้วก็ เราสนุกคนเดียวมันมันมันจะไม่สมบูรณ์นะครับผมการเดินทางที่สมบูรณ์แบบเราจะต้องเดินทางและเห็นรอยยิ้มของคนอื่นด้วยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับอยู่สถานีรถไฟเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรากำลังลงจากสถานีลงลงถุยเราจะกำลังลงจากรถไฟนะครับผมขบวนที่เรานั่งมาจากอ่ากรุงเทพมหานครนะครับผมปลายทางเชียงใหม่นะครับเป็นระยะเวลาสิบสองชั่วโมงตั้งแต่หกโมงสี่สิบออกนะครับรถไฟออกประมาณหกโมงสี่สิบก็คือออกตรงเวลานะทุกคนนะแล้วก็มาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีนะครับผมก็ถือว่าเป๊ะมากเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อก็ฝากติดตามในระหว่างวันกันด้วยนะครับผมว่าจะพาไปไหนเราจะบอกว่าอาจจะว้าวกว่าการท่องเที่ยวแบบแบบแบบอื่นที่ทุกคนได้รับชมกันไปนะเพราะว่าพาหนะที่เรามาจะเป็นสกูตเตอร์ด้วยเจ้าสกูตเตอร์ตัวนี้ที่เห็นกันอยู่นะครับผมก็ผมเอามาด้วย ก็อาจจะท่องเที่ยวด้วยสกูตเตอร์ด้วยด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์ไปไหนเอาสกูตเตอร์ไปด้วยแน่นอนนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมในทริปเชียงใหม่นะครับ